สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนุ่นเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบแปด เดือน กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของใช้ในบ้านค่ะเด็กๆ อ่า ก่อนที่เราจะไปเรียนเสริมประสบการณ์กันวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำคล้องจองกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้มาพบกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กระต่ายมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมฟังคำคล้องจองกันหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังคำคล้องจองกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ของใช้ของหนู ของใช้ของหนู ต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่ อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงฟัน อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี อ่า เด็กๆคะ ใช้ของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราควรเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ฟังคำคล้องจองกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของคนนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าภายในบ้านประกอบไปด้วยห้องต่างๆเลยค่ะเด็กๆ มีห้องนอน ห้องน้ำนะคะ ห้องครัว แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะเด็กๆ แต่ละห้องก็จะมีประโยชน์นะคะ แตกต่างกันนะคะเด็กๆ ห้องนอนมีประโยชน์เอาไว้พักผ่อนนะคะ นอนหลับให้เต็มที่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหมอนนะคะ หมอนข้าง ผ้าห่มนะคะ แล้วก็ตุ๊กตานะคะเด็กๆ อ่า ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ประโยชน์ของห้องน้ำก็คือ อาบน้ำค่ะเด็กๆเอาไว้ชำระร่างกายเอาสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเรานะคะก็จะประกอบไปด้วย แปรงฟันยาสีฟันสบู่ยาสระผมค่ะเด็กๆต่อมานะคะเด็กๆห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะคะมีประโยชน์คือเอาไว้ใช้ทำกับข้าวไว้ทำอาหารนะคะเด็กๆเอาไว้รับประทานนั่นเองค่ะก็จะประกอบไปด้วยกระทะนะคะแล้วก็ช้อนส้อมนะคะเด็กๆอ่าต่อไปค่ะเด็กๆมีอีกห้องนึงค่ะคือห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะเด็กๆมีประโยชน์ก็คือเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะคะก็จะมีโซฟาโทรทัศน์นะคะเด็กๆ
ต่อมาค่ะเด็กๆหยิบหนังสือสีเหลืองขึ้นมานะคะ ชุดบูรณาการปฐมวัย เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ มีเลขหนึ่งกับหนึ่งค่ะเด็กๆ เปิดมาแล้วนะคะ เราจะมาเจอกับหน้านี้นะคะเด็กๆ กิจกรรมที่สามของใช้ในบ้าน สนทนาและสังเกตภาพ คัดคำศัพท์ตามรอยประ แล้วกากบาททับภาพของใช้ที่ไม่สัมพันธ์กับห้องนะคะ อ่า เด็กๆมาดูห้องแรกกันค่ะ ห้องแรกนะคะเด็กๆ ห้องนอนนะคะ bedroom อ่า เด็กๆคะ คัดตามรอยประเลยนะคะ เด็กๆคะในห้องนอน เด็กๆดูสิคะว่า ภาพไหนคะที่ไม่ควรอยู่ในห้องนอนเลย เด็กๆก็กากบาททับภาพของใช้นั้นๆนะคะ เด็กๆ มาดูห้องต่อมากันค่ะเด็กๆ ห้องน้ำค่ะเด็กๆ bathroom เด็กๆคะ คัดคำตามรอยประนะคะ เด็กๆมาดูกันค่ะ ในห้องน้ำมีของใช้ อันไหนเอ่ยที่ไม่ควรอยู่ในห้องน้ำคะเด็กๆ เห็นหรือยังเอ่ย กากบาททับภาพไปเลยนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ มาดูห้องครัวกันค่ะ ห้องครัว kitchen เด็กๆดูสิคะว่าห้องครัวสิ่งของเครื่องใช้ไหนเอ่ย ที่ไม่ควรอยู่ในห้องครัวเอ่ย กากบาททับภาพนั้นไปเลยค่ะ เด็กๆมาดูห้องต่อมากันค่ะ ห้องนั่งเล่น living room เด็กๆดูนะคะว่าในห้องนั่งเล่น ของใช้สิ่งใดเอ่ยที่ไม่ควรอยู่ในห้องนั่งเล่นคะ เด็กก็กากบาททับภาพนั้นไปเลยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ คัดคำตามรอยประด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับของใช้ในบ้านนะคะอ่าว่ามีประโยชน์อย่างไรนะคะ และแต่ละห้องก็มีประโยชน์แตกต่างกันเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของคุณครูนุ่นแล้วก็พี่กระต่ายแล้วนะคะอ่าวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเรามาพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย